นครศรีธรรมราชขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองพระ มันอยู่ในสัจธรรมศีลธรรมก่อกรรมดี มีมานะภาคเพียรไม่เบียดเบียนทำอันตรายผู้ใด สมกับเป็นเมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำชื่นชำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ครบสิ้นกุ้งปู
ใน สาม ปีที่ผ่านมากนกพรเดชเดโชนายกของพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอเมืองผลงาน สาม ปีที่นายกได้ให้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจให้กับพี่น้องอำเภอเมืองเราเองเนี่ยเรามีบริบทที่มีสจในพื้นที่อยู่เจ็ดคนในเรื่องของงบประมาณเนี่ยในสามปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะถนนเนี่ยได้มอบให้กับพี่น้องชาวอำเภอเมืองเนี่ยทุกเขตพื้นที่เนี่ยสามสิบ สามสิบสามเส้นทางนะคะสามสิบสามสายทางที่ได้พัฒนานะคะ โดยเฉพาะอำเภอเมืองเป็นไฮไลท์ของพี่น้อง ในอำเภอเมืองและเป็นไฮไลท์ของพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงในอำเภอเมืองวันนี้เรามีสนามกีฬากลางชาติการโกศลนะคะชีวิตของพี่น้องประชาชนสุขภาพเนี่ย เราซื้อไม่ได้ แต่เราต้องปฏิบัติทุ่มเทงบประมาณไปในเรื่องการทำสนามกีฬากลางชาติการโกศลทั้งสองสนาม มานครเที่ยวได้ทั้งปีและมีความสุขนี่ไฮไลท์หลักๆของแล้วก็อีกไม่กี่วันเนี่ยเราจะจัดประเพณีการท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวจะเวียนกันไปสองปีนี่จัดอยู่ที่ปากนครปากพูนนะคะ แต่ปีนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ที่จะต้องย้อนกลับไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่วันนี้วัดนางพญาเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมือง ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือพี่น้องชาวต่างจังหวัดมากราบไหว้มาขอพรมาบูชาปีนี้เราจัด นายกเองได้อุดหนุนไปให้สามแสนแต่ปากนครเนี่ยนายกได้สมทบอีกสองแสนจัดการท่องเที่ยวนะคะทำให้พี่น้องเนี่ยในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเขตใกล้เคียงเนี่ยไปดูเลยเราจะจัดการท่องเที่ยวในวันที่ห้าถึงวันที่เก้าเมษายนขอให้ทุกท่านไปชมไปช็อปไปชิมแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาเรียกว่าปีใหม่ไทย ท่านจะได้รับบุญและกุศล อย่างที่ท่านคาดคิดและประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนใครมาเที่ยวนคร อย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัย นะคะเราจะมีกล้อง ซี ซี ที วี ติดแล้วก็ฟรี ไวไฟ ให้ทุกพื้นที่นะคะในจังหวัดนครศรีธรรมราช
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ผลงานมีมากอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การบริหารงานของนางกนกพร เดชเดโช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยวิสัยทัศน์ นครศรีธรรมราช นครแห่งธรรม โดยหลากหลายด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่โดดเด่น อาทิ ก่อสร้างอาคารโรงเรียนสาธิตองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนึ่งตำบลท่าเรือ อำเภอเมือง ปรับปรุงลานกีฬากลางแจ้ง สนามกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ตำบลท่าวัง อำเภอเมือง ปรับปรุงสนามแบดมินตัน ศูนย์กีฬาในร่ม องค์การบริหารส่วนจังหวัด โครงการพัฒนาสนามกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ปรับปรุงซ่อมแซม ทาสีรั้ว และอัฒจันทร์ฝั่งกระถางคบเพลิง ติดตั้งเก้าอี้อัฒจันทร์อาคาร ยิมเนเซียมสนามกีฬาจังหวัด ปรับปรุงถนนลาดยาง คอนกรีต สายบ้านตาล ถึงพระมงกุฎ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโพเสด็จ อำเภอเมือง ปรับปรุงถนนลาดยาง คอนกรีตสายโพเสด็จถึงทุ่งแย้ หมู่ที่หก แปด ตำบลโพเสด็จ อำเภอเมือง บำรุงรักษาถนนลาดยาง ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายนาคอ ถึงหนองไทรหมู่ที่ห้า เจ็ด แปด ตำบลนาเคียน อำเภอเมือง ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายบางหลวง ถึงสี่แยกบ้านนายส่วน หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลบางจาก อำเภอเมือง ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก บ้านห้วยหูแรง ถึงป่ายาง หมู่ที่เจ็ด ตำบลท่าหิว อำเภอเมือง ก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก ข้ามคลองท่าดี หมู่ที่ห้า ตำบลชัยมนตรี อำเภอเมือง ส่งเสริมการท่องเที่ยว อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช บำรุงรักษาถนนลาดยาง สายทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์สอง ตอนต่อเขต เทศบาลนครศรีธรรมราช ควบคุมถึงบ้านชายทะเล ตำบลปากนคร ตำบลท่าชัก อำเภอเมือง และอีกหลายโครงการเพื่อความเป็นอยู่ ยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนครศรีธรรมราช ในทุกๆด้าน
ก็วันนี้ในในตั้งแต่ปีหกสิบสี่นะคะเริ่มทำงานก็ปีหกสี่ หกห้า หก หกสิบเจ็ดนะคะสามปีที่นายกมาทำงานเนี่ยโดยเฉพาะถนนหนทางเนี่ยนะคะวันนี้เราก็ได้ประสานจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่นะคะในเรื่องของการที่หนึ่งเกินศักยภาพของเทศบาลหรืออบต.ก็ได้ส่งมาอบจ.วันนี้นายกทำไปแล้วเนี่ยเฉพาะถนนอย่างเดียวนะคะ สองร้อยแปดสิบเอ็ด สายทาง ภารกิจนายกทั้งเจ็ดด้านอาจจะไม่ครบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า สี่ ปีเนี่ยมันก็ทำไม่ได้เท่าไหร่ แต่จะทำให้ได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปในสมัยที่สองของนายกในปีหกแปดจบหมดทุกอย่าง ก็อีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันปีใหม่ไทยคือวันสงกรานต์ ลูกหลานที่อยู่ต่างจังหวัดก็ต้องมากราบ ปู่ย่าตายายกราบบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไป แต่ตรงนี้นายกบอกว่าจริงๆเราไม่ต้องทำเฉพาะวันหน้าเทศกาล ทำได้ทุกวันที่กราบพ่อแม่หรือกราบใครทั้งหมด แต่มันเป็นประเพณีและวัฒนธรรมว่า สงกรานต์ต้องกลับมาบ้าน ก็วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจและขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางกลับบ้านในหน้าเทศกาลหนึ่งอย่าทานเหล้า สองขับรถอย่าประมาท แล้วก็สามเรากลับมาเที่ยวนครนะคะ ขอให้เราเองทุกคนเป็นเจ้าภาพที่ดี คนต่างถิ่นก็อาจจะมาเที่ยวนคร คือเหมือนนายกบอกเที่ยวนครได้ทั้งปีและมีความสุขในหน้าเทศกาลนครมีสายมูเยอะมากเนี่ย ถ้าคนจะมาช่วงวันที่ห้าถึงวันที่เก้าก็เชิญชวนไปเที่ยววัดนางพญา และเรามีสถานที่ท่องเที่ยววัดไอ้ไข่ วัดเจดีย์พระธาตุ แล้วก็พระแม่เศรษฐีร่อนพิบูล ยางใหญ่ หลักเมืองนครศรีธรรมราช มีอะไรให้นายกต้อยรับใช้ ยินดีนายกต้อยจะรอต้อนรับพี่น้องกลับจังหวัดนครศรีธรรมราชจากรอยยิ้มของนายกและกำลังใจกลับบ้านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ